สวัสดีครับ วันนี้มาดูติดตาม ความคืบหน้า ทำคอกวัว ทำคอกวัวบ้าน ที่นาบ้านโคกเครือนี่ ช่างใหญ่มาคุมงาน คอกวัวตรงนี้ก็คือ ความ ยาว แปดเมตรความยาวแปดเมตรความกว้างหกเมตร ตรงนี้คือช่องนี้คือสี่เมตรช่องละสี่เมตร ก็เป็นแปดเมตร ด้านกว้าง สามเมตรสองช่อง สองช่อง สามเมตร ก็คือสรุปแล้วก็คือ แปดคูณหกเมตร เป็นไม้เก่าไม้จาก หรือไม้จากยุ้งฉางยุ้งข้าว เก่า อายุน่าจะ ไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบปีไม้ตัวนี้เป็นไม้ยุ้งเก่าสมัยโบราณเลย นี่ดูเสา เสายังแข็งโป๊กเลย เป็นเสายังแข็งโป๊กเลยไม้รื้อมา แล้วก็มาทำคอกวัวอยู่กลางทุ่งนา ส่วนด้านนี้ตรงนี้ก็คือจะทำเป็นที่เก็บฟางยื่นออกมาต่อออกมาจาก จากคอกวัว อีกสี่เมตร ยื่นออกมาสี่เมตรเป็นที่เก็บฟางสำหรับที่เก็บฟาง แล้วก็ แล้วก็มีเป็นรางอาหารให้วัวก็คือด้านนี้ ชิดด้านนี้ก็ ประมาณแปดสิบเมตร นี่ช่างเขากำลังขึ้นทำต่อ หลังคาเป็นรางเป็นโครง เก็บฟางต่อยื่นออกมาอีกสี่เมตร ครับบรรยากาศ ทุ่งนาท้องนา เออวันนี้วันพระ พอไม่รู้ก็ไม่รู้ก็ไม่ไม่ผิดไง ถ้าไม่รู้ก็ไม่ผิด เนี่ยตรงนี้คือที่เราถมเนี่ย ที่เราถมที่เราขุดบ่อ ขุดบ่อขุดสระน้ำในไร่นา ของเกษตรกรที่อยู่นอกระบบชลประทาน ขนาดพื้นที่ กว้าง สิบห้า เมตร ยาว สี่สิบ เมตร ลึกสาม เอ้ยลึก สาม เมตร ขุดเมื่อ เมื่อต้นปีนี้เนี่ย เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยตอนนี้น้ำก็ ตอนหน้าฝนน้ำเต็มแล้วตอนนี้น้ำยุบไป โอ้เยอะเหมือนกัน นี่ ให้ดู บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆทุ่งนาอนาคตคือจะมาอยู่ เลี้ยงวัวปลูกพืชปลูกผักปลูก หญ้า ปลูกทุกอย่าง ที่เรากินกินทุกอย่างที่เราจะปลูกนี่ก็ตรงนี้ก็มีสระน้ำอีกสระหนึ่ง นี่ มะม่วง นี่คุณจันสุขเนี่ยหงแดงหงแดง นี่หงแดงปีนี้ฉลองแชมป์แน่นอน ระวังนะจันสุข นี่คุณจันสุขเข้ามารดน้ำ อืม เออหงแดงสาวหงแดงแหมยิ้มหน่อยแล้ว <laughs> รดน้ำไป ครบแล้วอ่ะต้นนู้นนะนะ เออ เดินเดินรถรถไป จากทีก็รถสองต้น เออนี่สาวหงแดง หงแดงปีนี้ฉลองแชมป์มา ด้านนู้นก็วัวกำลังกินหญ้า เอคนมาดูให้กำลังใจ พี่ชายพี่ชาย มาดูตรวจงานความเคลื่อนไหวความคืบหน้า ของโครงการ เนี่ยดูซอกข้างๆเนี่ยก็มีปลูก กล้วย ปลูกข่า กล้วยมีข่านี่ต้นมะรุม มะรุม นี่ต้นกล้วย กล้วยหอมอะเนี่ย กำลังออกเครือ นี่ต้นมะละกอก็มี มีทุกอย่างมะละกอ อันนี้ก็คือ ฟักทอง ฟักทอง นี่ฟักทองกำลังติดลูกแล้ว นี่ ไอ้ลูกนี้น่าจะโตได้กิน โอ้หลายลูกแล้ว นี่ฟักทองฟักทอง ปลูกอย่างเลย ฉันสุกเอามีดมา มีด นี่สาวหงแดง สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ